สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 พบพ้อกันมื้อนี้ก็มีตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋แน่เนาะค่ะ ช่วงหยุดยาวเนาะค่ะ วันเข้าพรรษานะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะคะ เอาค่ะ ผู้ใดไปวัดไปวาก็อนุโมทนาสาธุนำ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะค่ะ หยุดยาว 3 มื้อก็ผู้ใดไปเที่ยวก็เดินทางด้วยความระมัดระวังเด้อพี่น้อง ขับรถขับลาก็ได้ ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ บรรยากาศยังบ่ดีปานใด ได้ยินว่าพายุเข้าจ้า ขับรถไปไสก็ระมัดระวังด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้อง คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขจากพุ้นนะคะ จากสาวอุบล FC ทางอุบลพี่น้อง งวดว่างหันกับเข้าจังๆ 36 63 ตรงๆ เลยพี่น้องจ๋า เลขวิ่งเพิ่นเดินดีคู่งวดเด้อค่ะ ก็เป็นงวดแรกจ้ะ จากเพิ่นห่างหายไปโดนโดนหลายเดือนผ่านมา 4 เดือนได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นได้กลับมาอีกแล้วจ้า งวดว่างหันเพิ่นให้มาบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง งวดนี้เพิ่นก็ให้มาตั้งแต่ต่องวด มาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ย้ำเด้อพี่น้องค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอ เป็นเพียงแค่แนวทาง สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด พิจารณาเบิ่งก่อน ก่อนสินำไปลงทุนจ้า สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID ไลน์ QR code เนาะค่ะ เป็น ID ไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้อง ปักอยู่ในคลิปนี้ละจ้า ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน เลขสูตรหวยคำนวณแม่นๆ แม่นๆ เนาะค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะ สนใจอยากวางในช่อง แอด ID ไลน์ QR code มาได้เลยจ้า สาวบ้านนามีช่องทางเดียวเด้อพี่น้อง ช่องนี่แหละค่ะ ID ไลน์ส่วนตัว บ่มีไลน์กลุ่มจ้า ถ้าผู้ใดอยากติดต่อนะคะ ติดตามตัวเลขนะคะ ก็สามารถดูได้ทางช่อง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นจ้า เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ไป เดี๋ยวจะให้เบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนว่า ทางสาย FC อุบลนี่เพิ่นให้ตัวใดมาเนาะค่ะ เข้าแน่ เลขวิ่งตัวใดแน่นะคะ เบิ่งค่ะ ย้อนหลังแล้วก็ไปเบิ่งงวดในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า
ค่ะ นี่สถิติงวดเก่าเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ สถิติงวดเก่าเข้าไปที่ 36 ตรงๆ เต็มๆ เลยพี่น้องจ้า ค่ะ กะถือว่าเลขเพิ่นนี่เนาะค่ะ สุดยอดจ้ะ เลขวิ่งกะสุดยอด เดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดต่อไปที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งจ้ะ นี่เด้อพี่น้องจ้า ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 เพิ่นให้วิ่งบนล่าง 9 กับ 0 เด้อพี่น้องค่ะ จับคู่ให้ไปที่ 94 93 92 91 05 04 03 และ 02 จ้า โอ้ พี่น้อง เลขงามพี่น้องจ้า เอา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่ 1 ค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องจ้า ค่ะ ได้แล้วจ้า คัดลอกใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้ว ในงวดวันที่ 1 สิงหา 67 ทาง FC สาวอุบลเพิ่นให้มาวิ่งบนล่างฟันไปที่ 9 กับ 0 เด้อ จับตาเลขวิ่งจ้ะ เลขวิ่งสองตัวมาตัว ของเพิ่นแม่นอีหลีพี่น้องจ้า จากที่ห่างหายไปโดนค่ะ จับคู่ให้มี 94 93 92 91 05 04 03 และ 02 จ้า เลขคำนวณแนวทางเด้อพี่น้องจ้ะ อู้ หลักเก้านี่มักนำอยู่จ้ะ งวดว่างหัน 93 นี่บักอย่างคักเลยพี่น้อง งวดนี้สิจั่งใดน้อเนาะค่ะ เลขมีแปดคู่จ้า มักชุดใดจัดชุดนั้น ย้ำเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง แนวทางจ้า หรือผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆ อย่างค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน QR code อยู่ต้นคลิปเด้อจ้า ได้ปักให้แล้วค่ะ ก็ทักทายมาได้จ้ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน หรือว่าเลขบอกบุญก็สามารถทักทาย แอดไอดีไลน์มาเว้ากันได้จ้า ตัวเลขก็งามๆ พี่น้อง ติดศูนย์นี่มี 05 04 03 02 เด้อ 03 นี่มันออกไปแล้ว ถ้าว่ามันออกไปแล้วก็ตัดออกก็ได้พี่น้องจ้ะ เอาพี่น้องจ้า มาคลิปนี้ฝากกดแชร์แหน่เด้อค่ะ เปิดค่าการมองเห็น ถืกปิดกั้นหนักพี่น้องจ้า ขอบบุญขอบคุณทาง FC สาวอุบลเนาะค่ะ ที่นำมาฝากมาต้อนในช่อง ยังบ่ทิ้งบ่ปะ ก็ห่างหายไปโดน แต่ก็กลับมาคือเก่าจ้ะ งวดว่างหันสถิติเพิ่นก็ให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ เข้าไปที่ 36 ตรงๆ เลยจ้ะ มักหลักเก้าพี่น้อง สาวบ้านนามักหลักเก้า จักสิเก้าหยังงวดนี้ก็ได้จ้ะ ยังมักเก้าคือเก่าอยู่ค่ะใจ เอาพี่น้องแคปหน้าจอจ้า คันว่าหลายตัวก็นำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์ หลายๆ สำนักเนาะค่ะ ว่าตัวใดชนกัน แล้วก็สำนักใดที่แม่นๆ แม่นๆ ก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงเด้อพี่น้อง อย่าซื้อหลายอย่าไป ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจนำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ ถืกปิดกั้นคักคักจ้ะ เดินทางไปเที่ยวทางใดก็ให้ระมัดระวังในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนตกค่ะ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยขับรถไปไสมาไสก็ได้ ทำบุญในช่วงเข้าพรรษาค่ะ ก็ระมัดระวัง ผู้ใดเดินทางไปทำบุญก็อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องจ้า ค่ะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ เอาพี่น้อง งวดนี้ก็ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ